อัยการไม่ฟ้องคดีพอล แชมเบอร์ส เรื่องนี้มีความทุเรศอะไรซ่อนอยู่บ้าง มาดูคลิปนี้กัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ความเห็นอัยการกับตำรวจไม่ตรงกัน คือตำรวจเห็นว่าควรเอาผิด แต่อัยการเห็นว่าไม่ควรเอาผิด ซึ่งอัยการก็ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าทำไมเห็นว่าไม่ควรเอาผิดคุณพอล แชมเบอร์ส แต่ตามปกติอัยการจะดูจากพยานหลักฐานว่าพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดหรือไม่ ถ้าพยานหลักฐานเพียงพอก็จะสั่งฟ้อง ถ้าพยานหลักฐานอ่อนไปก็จะสั่งไม่ฟ้อง แต่ถ้าพยานหลักฐานดูเหมือนใกล้จะเพียงพอแล้วแต่ยังไม่เพียงพอก็จะสั่งสอบเพิ่มเติมให้ตำรวจไปรวบรวมพยานหลักฐานมาเพิ่ม การสั่งไม่ฟ้องของอัยการก็เลยพอเดาได้ว่าอัยการเห็นว่าพยานหลักฐานอ่อนไปเยอะเลย เพราะถ้าหลักฐานอ่อนไม่มากอัยการจะสั่งสอบเพิ่มเติมแทนที่จะสั่งไม่ฟ้อง ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปตอนที่จับกุมคุณพอลใหม่ๆ ทุกคนทำเหมือนพยานหลักฐานแน่นหนามากเล่นใหญ่กันสุดๆ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นคือการไม่ให้ประกันตัวคุณพอลในตอนแรก เพราะปกติการให้ประกันตัวควรเป็นหลักการทั่วไป แต่การไม่ให้ประกันตัวควรเป็นกรณีพิเศษเฉพาะเท่านั้น อย่างเช่นกรณีดิไอคอนที่ผู้เสียหายเยอะมากและถ้าปล่อยผู้ต้องหาประกันตัวออกไป ผู้ต้องหาอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้ แต่คดีคุณพอลตอนแรกศาลสั่งไม่ให้ประกันตัวเฉยเลยทั้งที่พยานหลักฐานก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นเพราะขนาดอัยการยังสั่งไม่ฟ้องเลย และพอประกันตัวออกมาก็ไปให้เขาใส่กำไล EM ยื่นขอถอดก็ไม่ให้ถอดอีก นอกจากนี้ยังไปถอนวีซ่าจะไล่เขาออกนอกประเทศอีก คือเล่นใหญ่กันจัดๆเหมือนพยานหลักฐานมันแน่นหนามาก ซึ่งหลักฐานในคดีนี้เท่าที่เราทราบจากข่าวมีเพียงคำเชิญชวนงานสัมมนาที่คุณพอลไม่ได้เขียนเองด้วยซ้ำคือมันจะมีงานสัมมนาที่สิงคโปร์แล้วคุณพอลเป็นวิทยากร คนจัดงานก็เลยเขียนโปรยเชิญชวนคนมาเข้างานว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณพอลจะมาเป็นวิทยากรนะคุณพอลเคยพูดถึงสถาบันแล้วก็ทหารประเทศไทยไว้แบบนั้นแบบนี้โหเนี่ยหัวข้อน่าสนใจทั้งนั้นเลยมาฟังงานสัมมนาของเรากันเยอะๆนะครับคือมันเป็นคำพูดเชิญชวนของคนจัดงานสัมมนาไม่ใช่คำพูดของคุณพอลแต่ไปจับคุณพอลเฉยเลย ไม่รู้ว่ามีหลักฐานอื่นอีกหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีแค่นี้คืออ่อนจริงอัยการจะสั่งไม่ฟ้องก็ไม่แปลกแต่ที่แปลกคือพวกที่เล่นใหญ่ไปก่อนหน้านี้ยินดีกับคุณพอลด้วยครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณโฟกพิษณุโลกคุณวิโรจน์และกรรมาธิการทหารทุกท่านที่ผลักดันเรื่องนี้แต่คดีนี้ยังไม่จบถ้าตำรวจเห็นแย้งกับอัยการต้องส่งเรื่องไปให้อัยการสูงสุดเป็นคนเคาะคนสุดท้ายว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ก็ต้องช่วยกันติดตามและเป็นกำลังใจให้คุณพอลกันต่อไป